สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของงานบ้านนะคะ โดยหัวข้อใหญ่สามข้อที่เราจะเรียนกันก็คือประเภทของงานบ้าน ประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ และก็การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องของประเภทของงานบ้านกันก่อน ว่ามีงานบ้านอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ งานบ้านเป็นงานดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ในแต่ละห้องจะมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ห้องนอนนะคะ ด้านล่างที่นักเรียนเห็นนี้ ห้องนอนจะมีเตียงนอน หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า ต่อมาห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกสีชมพูนี้จะมีเก้าอี้รับแขก โต๊ะวางของ และแจกันดอกไม้ หรือบางบ้านอาจจะมีโซฟาที่นั่งสบายๆนะคะ ต่อมาสีฟ้าจะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะประกอบไปด้วยเตาปรุงอาหาร อ่างล้างผักผลไม้ อ่างล้างจาน ตู้กับข้าว และตู้เย็นนะคะ ในห้องครัวเราก็จะเอาไว้ประกอบอาหารนั่นเอง ต่อมาสีส้มนะคะ คือห้องอาหาร ห้องอาหารจะมีเป็นโต๊ะอาหาร เก้าอี้นั่ง แล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารที่เรามีไว้สำหรับในการรับประทานอาหารนั่นเอง ซึ่งห้องต่างๆนี้คุณครูก็เคยเปิดเป็นภาพและอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของประเภทของงานบ้านกัน ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าประเภทของงานบ้านนะคะ จะมีการกวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ ทิ้งขยะและเช็ดถูนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะเป็นงานบ้านที่เราทำเพื่อเอาไว้ดูแลบริเวณบ้าน ดูแลบ้านและเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ให้มีความสะอาดนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของงานบ้านที่เราทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในครอบครัวกัน ก็จะมีการรีดผ้านะคะ ซักเสื้อผ้า จัดโต๊ะอาหาร ทำอาหาร และการล้างจานนั่นเองนะคะ ซึ่งงานพวกนี้เราไม่ได้ทำแค่เพื่อตนเองนะคะ เราทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนในบ้าน ยกตัวอย่างเช่น การที่นักเรียนนะคะช่วยล้างจานเมื่อหลังรับประทานอาหารร่วมกับคนในบ้านเสร็จ หรือนักเรียนโตกว่านี้นิดนึงนะคะ นักเรียนก็อาจจะช่วยพ่อแม่ซักเสื้อผ้านะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัวนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของประโยชน์ของการทำงานบ้านกันนะคะ ประโยชน์การทำงานบ้านก็คือ เพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิกครอบครัวนะคะ โดยการที่เราช่วยทำงานต่างๆ สอง สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเองนะคะ สร้างความสามัคคีและความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว เพราะว่าเราได้ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นในบ้านเนาะ ต่อมาทำให้เราได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ เราก็จะได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยการแบ่งกันทำหน้าที่ต่างๆนะคะ ต่อมาเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะได้ขยับแข้งขยับขานะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวเวลาที่ทำงานบ้านนะคะ ที่สำคัญคือได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แทนที่นักเรียนจะไปนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็ได้ใช้เวลาว่างโดยการนำมาทำงานให้บ้านสะอาดนะคะ สุดท้ายก็คือบ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่อาศัย ต่อมานะคะเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นการทำงานนะคะที่เราทำเพื่อทำงานของตัวเองให้เรียบร้อย และมีความสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ไปดูกันว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ งานพวกนี้นะคะจะเป็นงานที่นักเรียนสามารถช่วยผู้ปกครองทำได้ด้วยเลย ยกตัวอย่างงานแรกนะคะ การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนะคะ โดยนักเรียนสามารถช่วยผู้ปกครองทำได้ดังนี้ หนึ่ง นะคะ แยกประเภทของเล่นของใช้ สอง ทำความสะอาดของเล่นของใช้ โดยใช้ผ้าขี้ริ้ว ใช้เช็ดทำความสะอาด และใช้ถังน้ำเพื่อใส่น้ำไว้ซักผ้าขี้ริ้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สาม ทำความสะอาดโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของหรือกล่อง โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดถู ต่อมาจัดเก็บของเล่นของใช้ใส่โต๊ะ ตู้ หรือชั้นวางของหรือกล่องให้เป็นระเบียบนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นงานที่ง่ายมากๆเลย นักเรียนสามารถเริ่มช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านพวกนี้ได้แล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะ เป็นการจัดเก็บของเล่น ของเล่นต่างๆที่เราเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะเก็บใส่ในกล่องหรือว่าชั้นวางของหรือตู้ให้เรียบร้อยดังภาพด้านบนนะคะ ต่อมาด้านล่างวงกลมสีเขียวนะคะ คือการจัดเก็บของใช้ อย่างเช่นสบู่นะคะ เราควรเก็บในกล่องที่มีรูหรือว่ามีฝาปิด หรือวางไว้บนที่วางสบู่ในห้องน้ำ หรือถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวรูปภาพกลางนี้นะคะ ก็ควรที่จะแขวนไว้ที่ตะขอแขวนหรือว่าที่ราวตากผ้านะคะ เพื่อผึ่งให้แห้ง ส่วนวงกลมสีชมพูด้านขวามือนะคะ แปรงสีฟัน ควรเก็บไว้ที่เก็บที่ติดผนังหรือว่าเก็บไว้ในภาชนะดังภาพให้เรียบร้อยนะคะซึ่งของใช้นะคะทั้งสามสิ่งนี้นักเรียนจะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ ต่อมานะคะก็คือการจัดเก็บของใช้ต่างๆ ดังภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ สีเขียวจะเป็นแก้วน้ำ แก้วน้ำที่หนูเอาไว้ใช้ดื่มน้ำหรือว่าเอาไว้ใช้แปรงฟันนะคะ ควรแขวนไว้ในที่แขวนหรือว่าในที่คว่ำหรือว่าที่คว่ำแก้วให้เรียบร้อย ต่อมาสีเหลืองจะเป็นรูปหวีนะคะ หวีเราควรเก็บไว้ในที่กระจาดหรือภาชนะทรงสูงนะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้ร่วมกัน ต่อมาเสื้อผ้านะคะ ก็จะแยกเป็นเสื้อผ้าที่ต้องรีดและเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด อย่างเสื้อผ้าที่เรารีดนะคะ เราก็ควรจะใส่ไม้แขวนเก็บเข้าไว้ในตู้เสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดเราก็ควรพับ แล้วก็เก็บในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งของใช้พวกนี้นะคะ เราก็ควรที่จะรักษาความสะอาดและจัดเก็บให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกต่อการหยิบใช้งานนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองกันนะคะ ก็คือการหยิบจับและใช้ของส่วนตัวดังภาพ สีม่วงก็คือผ้าเช็ดหน้านะคะ สีน้ำเงินแปรงสีฟัน สีส้มเป็นหวีนะคะ สีชมพูคือช้อนส้อม สีเหลืองแก้วน้ำ และสีฟ้าคือผ้าเช็ดตัว ของใช้พวกนี้เป็นสิ่งที่หนูใช้กันในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจทำให้เกิดโรคติดต่อต่างๆ อย่างเช่น โรคตาแดง โรคเหา โรคไวรัสตับอักเสบ และโรคไข้หวัดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การหยิบจับและใช้ของส่วนตัว ดังภาพภาพแรกนะคะ จะเป็นการใช้หวี การหยิบจับหวีเราควรใช้มือด้านที่ถนัดจับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าจะหวีผมเสร็จนะคะ ส่วนการใช้งานเราจะใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังใช้งานเราก็ควรจะหยิบเส้นผมออกจากหวีให้เรียบร้อย และวิธีการทำความสะอาดที่ง่ายที่สุดก็คือล้างกับน้ำสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แปรงตามซี่หวีให้สะอาด ต่อมาด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปของการใช้แปรงสีฟัน ให้ใช้มือด้านที่เราถนัดนะคะ จับด้ามแปรงให้กระชับมือ จนกว่าจะแปรงฟันเสร็จ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแปรงอาจจะหลุดมือหรือว่า เอ่อ เข้าไปในลำคอได้ก็ควรจะจับให้ถนัดนะคะ การใช้งานก็คือเราใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังใช้งานควรล้างคราบยาสีฟันและฟองออกให้หมด แล้วก็เก็บในที่จัดเก็บให้เรียบร้อย ต่อมานะคะจะเป็นแก้วน้ำกับช้อนส้อม การหยิบแก้วน้ำดังภาพเลยนะคะ ถ้าเป็นแก้วมีหู ก็ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ เข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งวางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ถ้าเป็นแก้วไม่มีหูเราก็ให้ใช้มือที่ถนัดนะคะ วางนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะคะ จับแก้วด้านหน้า แล้วก็นิ้วโป้งจับแก้วด้านหลัง ตรงกึ่งกลางแก้วก็จับยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มได้เลยค่ะ หลังการใช้งานนะคะ แก้วใส่น้ำดื่มเราก็ควรจะล้างให้สะอาดและคว่ำให้แห้ง ส่วนขวามือจะเป็นช้อนและส้อมนะคะ ช้อนและส้อมนะคะ เราจะใช้มือขวาจับด้ามช้อน และมือซ้ายจับด้ามส้อม ให้กระชับมือขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จ การใช้งานเราจะใช้ช้อนนะคะ ในการตักอาหารและใช้ส้อมในการจิ้มอาหาร และกวาดอาหารมาใส่ช้อน หลังใช้งานแล้วนะคะ ต้องล้างให้สะอาดและผึ่งให้แห้งก่อนเก็บไว้ในที่จัดเก็บหรือว่ากระจาดใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักในเรื่องของประเภทงานบ้านต่างๆ และการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองในการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวไปแล้วนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย